สวัสดีครับ ผมชื่อนายอาร์ต กิติพงศ์ สิงหนาคผม มาบอกว่า ผมประกาศคงตามหาพ่อครับ พ่อก็ไม่รู้อยู่ไหน แม่ชื่อแม่แจ่มอุมาพร สิงหนาค เขาตายไปแล้วเสียเมื่อปีใหม่ เมื่อเดือนที่แล้ว ก็ รู้สึก อ้างว้างมากลูกชายคนนี้ คุณคิดยังไงที่ทิ้งไป นึกอายเขา มีลูกพิการอย่างเนี้ย พ่อ แล้วก็ คุณเป็นผู้ชายเสียเปล่า ไม่ยอมรับผิดชอบ อะไรทั้งนั้น ก็ ผมเสียใจนะ ผม ถ้าไม่มีพ่ออาไม่คนเกิด มาดึงพูดอย่างนี้ ก็ขอขอบคุณมาก แล้วก็ ใคร ญาติพี่น้องของพ่ออ๊อดสิงหนัง ช่วยดู YouTube ชุดเนี้ย ฟังวางบอกเขาหน่อยนะ ว่า คุณ ลูกผู้ชายเยี่ยมมาก รับผิดชอบเยี่ยมมาก เยี่ยมจริงๆแล้วก็เนี่ย พ่อ แม่ผมแม่ตายแล้วนะ ตายเมื่อปีใหม่ ปีที่แล้วเนี่ย เมื่อปีกาย แม่แจ่มอุมาพร สิงหนาค แล้วก็ผม ยังรักพ่อเสมอแม่พ่ออยู่ที่ไหน ว่าพ่อเคยทำเร็วแค่ไหน พ่อคือพ่ออาร์ต พ่อในใจอาร์ตเสมอ ไม่เคยว่าไม่เคยบ่น เพราะ พ่อคือพ่อ อาปล่อยวางแล้ว อาปล่อยวาง อยากเจอ หน้าพ่ออีกสักครั้ง จะได้ไหม ขอจบคลิปนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายไซโดนาระ